สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ก็พอดีมีคนนะครับ ขอให้ผมทำคลิปตั้งแต่เริ่มเล่นโปเกมอนโกตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยนะฮะ ตั้งแต่โหลดยันสมัครเลยนะครับ แล้วก็พื้นฐานต่างๆในการเล่นของคนที่เริ่มต้นนะฮะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมในการสอนก็จะเริ่มตั้งแต่การโหลดเกมนะครับ แล้วก็การเล่นเบื้องต้น นะฮะอธิบายเรื่องเสา นะครับก็เป็นคลิปแรกนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดใหญ่ก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะฮะ เราต้องไปโหลดเกมมาก่อนฮะ อันนี้เรื่องใหญ่นะฮะ <laughs> นะก็ไป search ใน App Store หรือ Play Store นะครับ โหลดโปเกมอน โก มานะครับ แล้วก็ไปติดตั้ง สิ่งที่คุณต้องมีนะฮะหนึ่งก็คือต้องมี ผมแนะนำให้ไปสมัคร Gmail นะครับ เพื่อใช้ในการล็อกอินเกมนะฮะคือเปิดบัญชีใหม่เลยก็ได้ครับ เอาไว้เล่นเกมโดยเฉพาะนะ จะได้ไม่มีปัญหา บังเอิญอันนี้ผมใช้เครื่อง Xiaomi นะครับ เขาจะมีเกมเทอร์โบด้วยนะครับ ช่วยในการจัดการเกี่ยวกับเกมนะครับ เวลาเราเล่นนะฮะ แล้วหน้านี้นะฮะเป็นหน้าที่คนพลาดเยอะที่สุดคือไม่ยอมเลือกวันเดือนปีเกิดนะครับ กรุณาเลือกวันเดือนปีเกิดให้มันตรง หรือใกล้เคียงที่สุดละกันนะครับ ไม่มีผล นะฮะ แต่ว่ามันจะไปเช็คนะฮะ ถ้าวันเดือนปีเกิดน้อยมันจะไม่มีไอคอนพวกนี้มานะครับ อันนี้ผมสมัครเข้าด้วย Gmail แล้วกันนะครับ บังเอิญผมใช้ G เอ่อเครื่องของคุณแม่นะฮะ ก็ ใช้ Gmail ไปนะครับ นี้ก็มันจะไปให้อ่าน Privacy นะครับ ผมว่ากลับมาที่เกมก่อน นะฮะ แล้วก็กด Login ครับ ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google นี่นะฮะ แล้วก็อนุญาตครับ นี่นะฮะ อ่า นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้มันจะโหลดนานหน่อยนะครับ ก็คือถ้าใครไม่เคยเล่นก็ให้คลิกตรงสมัครใหม่นะฮะ ถ้าใครเคยเล่นแล้วก็เป็นผู้ใช้ผู้คนเคยเล่นแล้วก็กดมาก็จะล็อกอินหน้านี้เลยนะครับ อันนี้จะโหลดนานหน่อยนะฮะ เครื่องใหม่ เครื่องใหม่ นะฮะ ไม่รู้เป็นไรค้างอยู่ตรงนี้ นะครับ อ่า อาจจะมีเสียงเก้าอี้อ๊อกอ๊อกแอะแอะหน่อยนะ <laughs> นะครับ แล้วก็จะเด้งเข้าสู่หน้า load screen ครับผมเนอะ นะฮะ ยังเป็นฮาโลวีนอยู่นะฮะ หน้านี้ก็รอโหลดแล้วกันนะครับ จากนั้นนะฮะ ระบบก็จะขึ้นข้อความต่างๆ นานานะฮะ อนุญาตเข้าไปครับ กดอนุญาตอย่างเดียวเลยครับ อ่า อันนี้ก็ยอมรับนะฮะ เงื่อนไข ไม่มีใครเข้าไปอ่านหรอฮะ นะฮะ เป็นเงื่อนไขในการเล่นเกมกดยอมรับนะฮะ มา นี่เจอคนแรกเลยฮะ นี่คนนี้คือศาสตราจารย์วินโลนะฮะ เนี่ย สวัสดี ฉันศาสตราจารย์วินโล นะฮะ ฉันจะหาเรื่องมาให้พวกนายเหนื่อยอยู่เป็นประจำ <laughs> คือศาสตราจารย์จะคอย หางานวิจัยแล้วก็มีการช่วยเหลือเรานะครับผม อ่ะว่าไปครับ เสร็จแล้วนะฮะพอคุยกับศาสตราจารย์วิลโลแล้วนะฮะ ก็จะไปถึงหน้าเลือกอวตารนะครับหรือว่ารูปแทนตัวนะฮะ ก็จะเลือกได้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงซึ่งสามารถไปเปลี่ยนทีหลังได้นะฮะไม่ต้อง worry นะฮะเสร็จแล้วก็สามารถนี่นะฮะสามารถแต่งหน้าทำผมนะฮะ และแน่นอนครับมันจะอ่าอะไรอ่ะมันจะเปลี่ยนได้ทีหลังเหมือนกันนะครับไม่ต้องห่วงนะครับอันนี้ก็กดเลือกไปนะฮะตาเขียวปัดนะฮะ ก็เลือกเอานะฮะแล้วแต่ชอบเปลี่ยนทีหลังได้ไม่ต้องห่วงอะไรไปก่อนก็ได้ครับนะฮะ ประมาณนั้น นะฮะ ปั๊บปั๊บนะฮะอันนี้มันพอดีผมเน็ตมันค้างนิดหน่อยนะครับ อ่ะมานะฮะนี้สมมุติว่าผมเลือกเสร็จแล้วแล้วกันนะฮะ แล้วก็กดออกแล้วกันนะฮะกดออก เออนะฮะชุดเชิ้ตเอาไปเปลี่ยนในทีหลังนะ คุณพร้อมที่จะเริ่มหรือยังพร้อมแล้วนี่มาแล้วฮะ มีโปเกสต็อปอยู่ใกล้นี่นะฮะเริ่มแรกนะฮะเขาจะให้เราเลือกโปเกมอนนะฮะ เลือกจับ อันนี้นะครับมันเป็นระบบ เอ อาร์ นะฮะถ้ามันจะจับยากนะฮะให้กดปิด เอ อาร์ ที่บนมุมขวานะฮะ เนี่ยมุมขวาบนนะฮะจะมี เอ อาร์ อยู่ เนี่ยฮะคุณสามารถโยนแล้วก็ จับได้นะฮะก็คือสามารถหมุนบอลนะฮะแล้ววนจับนะครับ นี่ ก็คือต้องเลือกสามตัวนี้แต่ถ้านะครับถ้าคุณไม่เลือกสามตัวนี้นะครับผม เราสามารถ ได้พิคาชูครับผมอ่านี่เป็นเป็น Easter egg นะครับของของเกมนะครับ สามตัวนี้ถ้าคุณไม่เลือกนะครับ คุณก็เดินไปเรื่อยๆเดินหนีมันไปครับเดินหนีมันไปเรื่อยๆเลยนะฮะ อ่าอันนี้จะเป็นมุมมองแผนที่นะครับ เราจะเดินหนีมันไปครับเดินหนีมันไปนะฮะเพื่อ เพื่อที่เราจะได้อ่าจับพิคาชูนะฮะต้องเดินอันนี้มันเดินนานพอสมควรเลยนะ ก็เดินไปครับ อ่าในแผนที่นะครับเป็นแผนที่เสมือนจริงนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะมีการอัปเดตแผนที่ก็จะสนุกกันมากขึ้น นะฮะตอนนี้เสาเสายังไม่โผล่นะฮะเสาเสายังไม่โผล่ นะฮะนี้เขาให้เราจับโปเกมอนตัวแรกก่อนแต่ผมไม่จับครับผมไม่เอาผมจะเอาปิกาจูเป็นตัวแรกของผมนะฮะ นี่ก็เดินไปจนแบบสุดทางแล้วฮะ มันก็ยังไม่เกิดใหม่สักทีนะฮะต้องเดินหนีไปเรื่อยๆนะฮะ อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับผม แล้วก็เวลาเล่นเกมนะฮะอยู่บนท้องถนนระมัดระวังด้วยนะครับอันตราย นะครับผมอันตรายมากๆเลยนะฮะนี่ นะฮะอันนี้ผมอุตส่าห์เดินนะ เดินไปไกลมากแต่ถ้าใคร เอ่อถ้าใครปั่นจักรยานจะเร็วกว่านี้ผมเดินไปสักพักผมก็ย้อนกลับมาปั่นจักรยานครับ <laughs> นะฮะเอ่อมันเกมมันต้องเนี่ยฮะมันยังอยู่เลยฮะอีสามตัวนั้นนะฮะ starter นะฮะ เจ้ากบหางไฟแล้วก็ เต่าเต่านะฮะ อันนี้จะเป็นมุมมองแผนที่นะครับ และซึ่งผมจะอธิบายอีกที อันนี้ผม ขออนุญาตไปจับมันก่อน คือจะจับพิกาจูก่อนนะฮะ อันนี้ผมก็เดินเนี่ยนะ เกิดใหม่ละครั้งที่สอง นะฮะ ผมก็ไม่เอาอีกครับ ผมเดินกลับครับ ผมเดินกลับเลยนะฮะ ก็คือรอจนกว่าพิกาจูจะเกิดล่ะครับ นะฮะ คือถ้าใครจะจับสามตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่ โอ้ อันนี้ให้อัปเดต เอ อาร์ Core อีกนะฮะ ผมไม่อัพนะฮะ นี่นะฮะ ไปไป ไม่เอานะฮะ รับโปเกมอนสิจ้า เออไม่รับฮะ เราไม่ชอบสามตัวนี้ นะฮะ เออ แต่ถ้าใครจะรับก็ได้นะครับผม อ่า ไม่ว่ากันฮะ เออ นะฮะ นี่ ไปเลยนะฮะ เดินหนีไปเลย นะฮะ เดินไป เดินไป นะฮะ เดี๋ยวสักพักผมจะใช้เป็นจักรยานแหละนะครับ ผมเข้าไปจับจักรยานของผมมาใช้ละ นะฮะ มันอาจจะนานหน่อยนะฮะ ช่วงแรกๆ ผมก็อยากให้เจอบรรยากาศจริงๆให้มากที่สุดนะครับผม ในการจับโปเกมอนนะครับ โปเกมอนจะเกิดบนแผนที่นะครับ นั่นคือโปเกมอนธรรมดา นะครับ โปเกมอนธรรมดานะฮะ มันจะมีโปเกมอนพิเศษที่แตกต่างจากตัวอื่นนะฮะ ต้องหาเป็นพิเศษ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีคลิปสอนอีกเช่นกันนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด อ่า subscription นะฮะ กด อ่า กระดิ่งกระดิ่งอะไรกดให้หมดนะฮะ นะฮะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ตรงนี้อาจจะนานหน่อย อ่า ที่ผมหยุดนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะ ผม กำลังจูงจักรยานออกมาแล้วนะฮะ แล้วก็เริ่มไปได้แล้วฮะ เดี๋ยวเราจะหนีสามตัวนี้เพื่อไปหาพิกาจูมาจับนะฮะ นี่นี่นี่ฮะ เดี๋ยวเริ่มปั่นแล้วนะครับ นะฮะ ตัวเกมโปเกมอนโกเนี่ยนะฮะ ต้องอาศัยพื้นที่จริงในการเล่นนะฮะ สำหรับใครที่คิดจะโกงนะฮะ ผมก็แนะนำว่าอย่าเลยนะฮะ พอโกงเมื่อไหร่นะฮะ เกมมันจะน่าเบื่อขึ้นเมื่อนั้นนะฮะ ไปแล้วครับ อ่า อันนี้ผมเตรียมตัวนะครับ ปั่นจักรยานไปแล้วนะฮะ นี่ไปอย่างเร็วเลยฮะ นี่ดู speed การเดินซะก่อนนะฮะ นี่คือการปั่นจักรยานนะฮะ เราสามารถปั่นจักรยานได้นะฮะ การเดินทุกครั้งจะมีการนับก้าวเพื่อไปซับฟักไข่ได้ด้วยนะฮะ นี่เกิดอีกแล้วนะ ไม่สนไม่สน ฉันไม่เอาสามตัวนี้นะฮะ ไปเรื่อยๆล่ะครับ รอให้มันเกิดจนครบ อ่า กี่ครั้งอ่ะ สามสี่ครั้งอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ได้เจอกับพิคาชูนะฮะ เนี่ยแถวแถวนี้แหละ เดี๋ยวมันเกิดอีกนะฮะ ต้องหนีห่างมันนะ ต้องหนีห่างมันไปเรื่อยๆฮะ เพื่อจะจับพิคาชูครับ นะฮะ อันนี้เป็น Easter egg นะครับ Easter egg นะฮะ นี่นะฮะ เริ่มเกิดยัง นี่นะฮะ เตรียมตัวได้แล้ว นี่นะฮะสังเกตมีวงขาวๆเห็นไหมฮะวงขาวๆอ่าวงขาวตรงนั้นพิคาชูหรือเปล่าพิคาชูหรือเปล่านะฮะ นี่นะ พิคาชูนั่นไงครับพิคาชูเกิดแล้วครับเห็นไหม นี่นะฮะ แล้วเราก็จับพิคาชูครับนี่เป็นโปเกมอนตัวแรกของเรานะฮะการจับนะฮะสามารถหมุนบอลนะฮะควงบอลแล้วก็โยนไปนะฮะให้เป็นมุม curve นี่เห็นไหมฮะ ในการโยนบอลนะฮะเราสามารถควงบอลนะฮะควงบอลเป็นรูปวงกลมเสร็จแล้วค่อย โยนออกไปทางด้านข้างนะฮะเพื่อมันโค้งนะฮะเป็นการโยนบอลโค้งนี่นะฮะ และถ้าเราจับโปเกมอนใหม่ได้นะฮะมันจะเปิดเด็กแบบนี้นะฮะนี่พิคาชู นะฮะอันนี้ เอออันนี้กดถ่ายโอนไม่กดไม่กดนะฮะไม่กดไม่กดตอนนี้เรายังเช็ค ไอ วี โปเกมอนไม่ได้นะฮะนี่ยินดีด้วยคุณจับโปเกมอนตัวแรกได้แล้วคุณเป็นเทรนเนอร์ที่มีพรสวรรค์จริงๆอ่ะโอ้สุดยอดเลยนะฮะก็ใส่ชื่อเล่นลงไปนะฮะเป็นภาษาอังกฤษนะฮะผมเลือกใช้เป็น โปโกไทยสามสี่ห้าอะไรก็ว่าไปครับ นี่นะฮะแล้วกดเครื่องหมาย ตกลงนะฮะ นะฮะตรงนี้ก็ใช้ชื่อนะครับห้ามซ้ำห้ามซ้ำนะครับ ใช้ภาษาไทยไม่ได้นะฮะ แล้วก็ชื่อสามารถเปลี่ยนแปลงทีหลังได้นะฮะแต่เปลี่ยนได้จำกัดครั้งนะอ่า โอ้เป็นชื่อที่ดีเท่นี่นะฮะ คุณจำเป็นต้องมี Monster Ball และไอเทมนะฮะ ไปไปไปคุณสามารถหาไอเทมได้เหล่านี้ได้จาก PokéStop นะครับก็อันนี้เราจะเรียก PokéStop นะฮะที่เป็นสีฟ้าๆตรงนี้นะฮะอันนี้มาสวัสดีแล้วคุณศาสตราจารย์นะฮะ ไอเสาสีฟ้าวงกลมเนี่ยเราจะเรียก PokéStop นะฮะส่วนอันใหญ่ๆนะเราเรียกว่ายิมนะฮะ ส่วนเสา PokéStop นะครับ ที่เป็นวงๆสีขาวล้อมรอบมันเนี่ยแสดงว่า อันนี้จะเป็นเมนูนะฮะอันนี้จะเป็นเมนูนะฮะกดตรงลูกบอลตรงกลางจะเป็นเมนูแล้วก็ไปที่ setting ได้นะฮะ อันนี้ผมขออนุญาตปิดเสียงนะฮะปิดเสียงของ ของอ่าอะไรอ่ะของเกมก่อนนะครับอ่าตรงนี้เป็นเรียกเสานะฮะเราจะเรียกว่าเสานะฮะตรงสีฟ้าที่มีวงกลมขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ สาเหตุที่มันมีวงกลมขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้เพราะว่าเป็นเสาใหม่เรายังไม่เคยหมุน นะครับวิธีการเข้าไปหมุนก็ไม่ยากนะครับก็คือให้ให้เราแตะที่ตัว PokéStop นะครับ กดตรงไหนก็ได้ของเสานะฮะแล้วก็เราสามารถเนี่ยเลื่อนมุมมองอะไรดูได้นะครับผม นี่นะฮะ ก็เลื่อนมุมมองดูว่าเสาเอ๊ะมีเสาไหนบ้างอะไรเงี้ยนะฮะนี่กดไปนี้แล้วก็หมุนครับปึ๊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 บเห็นไหมเราจะได้ของนะฮะ เราจะได้ลูกบอลมานะฮะเมื่อกี้ได้ลูกบอลได้ไข่ นะครับนี่เลเวลขึ้นเลยเลเวลสองเลยนะครับ นะฮะแค่หมุนเสาเดียวเลเวลขึ้นเลยนะฮะเดี๋ยวนี้เล่นไม่ยากนะฮะแล้วเราก็หมุนไปแล้วก็เสาที่เป็นเห็นไหมเสาที่เราหมุนแล้วมันจะกลายเป็นสีม่วงครับ นี่นะฮะได้ไข่มาอีกแล้วเห็นไหม แล้ววงกลมสีขาวมันจะหายไปครับ เห็นนะเห็นนะ อ่านะฮะนี่ หมุนไปแฟบนี่ได้ไข่มาสามใบแล้ว นะครับ แล้วก็รอบๆตัวเราจะมีโปเกมอนเกิดนะฮะโปเกมอนที่เห็นเป็นวง สีขาวๆเนี่ยนะฮะเดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับในนี้ยกเลิกก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะฮะอันนี้ก็จับโปเกมอนนะฮะเราสามารถควงบอลในการจับนะฮะมันจะบอกชื่อแล้วก็ ซี พี นะฮะ ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจนะฮะเนื่องจากเราเล่นใหม่นะฮะ เราสามารถควงบอลนะฮะหมุนบอลเป็นวงกลมนะฮะแล้วหรือเนี่ยอันนี้โยนธรรมดาเลยคือไม่หมุนนะฮะโยนตรงไปเลย ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ดีฮะต้องไปฝึกควงบอลฮะ นะฮะต้องฝึกควงบอลอันนี้โยนโยนสำเร็จนะฮะ แล้วมันจะมีคงมี quest นะฮะตรงนี้ก็จะบอกว่า อ่าเราได้อะไรบ้างนะฮะแล้วก็โปเกมอนก็เปิด deck ครับนี่ ช่วงนี้เปิด deck ทุกตัวครับนี่คุณสามารถ อัปเกรดการใช้กล้องได้แล้วนะฮะเราสามารถถ่ายรูปโปเกมอนได้นะครับผม นี่นะฮะ เราสามารถถ่ายรูปโปเกมอนได้นะฮะถ่ายแล้วได้อะไรนะฮะ คือมันจะมีโปเกมอนพิเศษที่จะแสดงเฉพาะตอนถ่ายรูปเท่านั้นนะฮะนี่เห็นไหม นี่อันนี้ก็อนุญาตไปนะครับ พอดีช่วงที่ผมถ่ายคลิปเป็นช่วงฮาโลวีนนะฮะ ก็จะมีน้องผีมาเกิดนะฮะน้องผีใส่สร้อยคอเนี่ยนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเกิดละฟับเกิดไหมเกิดไหมเกิดไหมนานเลเวลขึ้นก่อนครับผม นะฮะแล้วก็นี่ได้รางวัลฮะ นะฮะก็ เราสามารถจับโปเกมอนได้เรื่อยๆนะครับ ในการจับโปเกมอนสามารถจับได้เรื่อยวันหนึ่งไม่เกินห้าร้อยตัวฮะอันนี้สัญญาณ จี พี เอส หายอีกแล้วนะฮะนี่ผีผีเมื่อกี้เปิดเกิดแล้ว นะฮะ นะอันนี้เป็น เนี่ยฮะมันจะมีวงเห็นไหมวงเขียวๆเนี่ยถ้าเราโยนเข้าไปเนี่ยถ้าไม่โดนวงเขียวๆเนี่ยมันจะไม่เกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเราโดนวงเขียวๆเราจะได้ โอกาสนะฮะในการจับง่ายขึ้นนะครับอ่าอันนี้ก็จับสำเร็จนะฮะ คนเล่นใหม่ๆไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่นเลยครับจับตัวอย่างเดียวครับจับตัวจับตัวให้เลเวลขึ้นอย่างเดียวเลยเพราะว่าคุณจับยังไงก็ได้ตัวใหม่ นะครับผม นี่นี่นะฮะอ่าเห็นไหมฮะมี น้องวูพิกที่เป็นหมาเนี่ยฮะมีวงพิเศษนะฮะแตกต่างกับชาวบ้านเขาตัวนี้เราจะเรียกว่าโปเกมอนที่บูสต์อากาศอยู่นะครับ นี่นะฮะอันนี้ จับผีก่อนครับ นี่แล้วผมเลยผมจะควงบอลให้ดูฮะคือควงอย่างนี้ฮะ เวลาควงบอลให้ควงให้เป็นประกายอย่างนี้นะฮะเสร็จแล้วเราก็โยนครับนี่เราสามารถโยนได้ปั๊บอ้าวแย่เลยนะฮะ มันมงมาพอดีครับอ่ะเอาใหม่ฮะควงบอลฮะ นี่นะฮะนี่คือการ เขาเรียกโยนบอลโค้งนะฮะคือควงบอลก่อนแล้วค่อยโยนนะฮะควงบอลแล้วก็โยนไปตามกฎของ projectile นะฮะ ต้องฝึกครับต้องฝึกนะครับต้องฝึกนี่เปิด Dex อีกแล้ว นะครับ อ่าพอดีคลิปนี้ผมมาพากย์ทีหลังนะครับเสียงอ่ามันก็เลยแบบ อ่าติดติดขัดขัดๆนะฮะ นี่มาแล้วนะฮะกระต่ายน้อยนะฮะ ซี พี บางทีขึ้นมาเป็น question mark เนี่ยนะเพราะว่าโปเกมอนเนี่ยนะครับ มีเลเวลที่สูงกว่าเทรนเนอร์นะครับมันเลยไม่สามารถแสดง ซี พี ได้นะครับ แล้วเราก็ไม่เคยจับตัว C อ่าตัวโปเกมอนตัวนี้อยู่ด้วยนะฮะ ก็เลยเห็นเป็น question mark นะฮะต้องจับก่อนนี่นะฮะโยนนี่เห็นไหมฮะ โยนบอลโค้งไปนะฮะให้เข้าตรงสีเขียวๆนะฮะวง นะฮะ เราก็จะได้เยี่ยมเลยนะฮะนี่เราจะสำเร็จนะฮะ จับโปเกมอนสามสิบสี่ตัวเนอะเปิด dex ตลอดนะฮะแป๊บเดียวก็จะขึ้นเลเวลแล้วฮะ จับไปเรื่อยๆนะฮะ นี่เดี๋ยวจับอะไรอีกนี่จับผีฮะผีตัวนี้ยากหน่อยนะฮะมันชอบลอยไปลอยมานะฮะ นะฮะล็อกวงฮะนี่ล็อกวงได้นะฮะคือกดค้างไว้เพื่อล็อกวงนะฮะให้มันเล็กที่สุดนะครับ นี่ แล้วเราก็ควงบอลนะฮะควงบอลนะฮะเพื่อโยนให้เข้าวงนะครับ นะฮะ อ่านี่ก็ขยันขยันโยกจังเลยนะฮะมูม่าเนี่ยนะฮะ นะฮะก็ว่าไปครับตัวโปเกมอนตัวนี้ นี่โจมตีมาเสร็จเราควงโยนเห็นไหมฮะ คือผมรอจังหวะตอนที่เขาโจมตีนะฮะ โปเกมอนโจมตีแล้วผมก็ควงบอลและโยนไปนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นเทคนิคเดี๋ยวรายละเอียดว่ากันนะครับไปฝึกเอาเองฮะ คือ กดล็อกบอลนะฮะ กดล็อกบอลนะฮะแล้วก็ล็อกวงนะฮะล็อกวงให้ได้วงที่ต้องการนี่นะจับบูพิกนี่เห็นไหมฮะโปเกมอนล็อกครับล็อก ให้เล็กที่สุด นี่นะฮะสำหรับคนที่แม่นแล้วต้องเล็กมากนี่ เสร็จแล้วรอโปเกมอนให้เขาโจมตีนะฮะเดี๋ยวรอดูท่าโจมตีเขา นะฮะอันนี้เขากระโดดนะฮะไม่เกี่ยว เขาจะต้องขยับมาข้างหน้าฮะเดี๋ยวรอดู นะฮะ นี่ฮะแล้วก็ควงบอลโยนนี่เห็นไหมฮะ คือตอนเขาโจมตีจังหวะที่เขากำลังถอยกลับเนี่ยเราควงบอลแล้วโยนนะฮะต้องฝึกฮะต้องฝึกนะฮะนี่เรียบร้อยสำเร็จนะฮะ แล้วโปเกมอน นี่ตัวนี้เป็นโปเกมอนที่ boost อากาศอยู่นะฮะซึ่งเดี๋ยวบทต่อไปค่อยว่ากันนะฮะเรื่อง boost อากาศนะครับตอนนี้ก็จับโปเกมอนให้ได้เยอะที่สุดก่อนละกันนะครับเพื่อเราจะได้ขึ้นเลเวลนะฮะอ่านี่หนอนคาตาปี้ครับ นี่นะฮะ ล็อกวงนะฮะกดค้างให้วงมันเล็กที่ต้องการนะฮะรอโปเกมอนโจมตีนะฮะ หรือควงควงควงอย่างนี้ก็ได้นะฮะ คาตาปี้จับยากครับบอกไว้ก่อน <laughs> นะฮะ คือเทคนิคในการจับโปเกมอนมีหลายวิธีแต่ของผมถ้าเป็นพวกบอสนะฮะหรือตัวใหญ่ๆนะฮะผมจะใช้วิธีล็อกวงนะฮะแล้วก็โยนโยนจับนะฮะยกเว้นบางตัวนะฮะ ผมก็จะควงควงรอได้วงที่ต้องการแล้วก็โยนไปเลยนะครับ เวลาจับอย่ารีบร้อนนะครับอย่ารีบร้อนเช่นเราโยนไปปุ๊บ นะฮะโดนมงหรือไม่เข้าเนี่ยอย่าเพิ่งรีบโยนสวนนะฮะต้องรอจังหวะดีๆนะฮะ อันนี้ต้องไปฝึกนะฮะผมบอกเลยต้องฝึก นะครับ นี่นะฮะเปิดเด็กอีกแล้วนะฮะอีกานะฮะ ตัวนี้เก่งนะเนี่ย นะฮะธาตุมืดนะฮะ เนี่ยเราจะต้องจับให้หมดแถวนี้นะฮะ น้องผีฮะน้องผีฮะ นี่นะฮะอันนี้ผมควงควงแล้วโยนเลยนะฮะโยนให้เข้าวงเขียวๆข้างในอ่ะ นะครับ ยิ่งวงเล็กมากเท่าไหร่นะฮะโอกาสจับได้มันก็ยิ่งสูงนะฮะ อ่าผมจะเรียกโปเกมอนที่เกิดตามพื้นว่าโปเกมอนป่านะครับ นะมันจะมีโปเกมอนป่าโปเกมอนจากการฟักไข่โปเกมอนจาก quest โปเกมอนโปเกมอนจากการตียิมนะฮะเนี่ยนะฮะเราจับโปเกมอนได้ เอ็กซ์ พี ด้วยนะฮะ เนี่ยขว้างเข้าเยี่ยมได้ห้าสิบ เอ็กซ์ พี เห็นนะ โยนบอลโค้งได้อีกสิบนะครับขว้างลูกเดียวอยู่ได้อีกห้าสิบนี่นะฮะ มันจะมีแบบนี้อยู่นะฮะ มานะฮะ นี่ควงอ่าเห็นนะ นี่เห็นนะถ้าเราเนี่ยเห็นไหมครับไม่ดูจังหวะดีๆเราจะเสียบอลไปเลยนะครับแบบนี้ นะฮะ นะฮะในการจับบอลต้องใจเย็นจริงๆนะฮะจับโปเกมอนนะฮะโดยเฉพาะบอสเนี่ยนะฮะอย่ารีบโยนสวนโมโหอะไรเงี้ยไม่ได้ต้องใจเย็นอย่างเดียวเลยนะครับผมสามารถไปไล่ดูคลิปเก่าๆผมได้นะ อ่านี่เลเวลสี่แล้วครับผม นะฮะ ตอนนี้ขึ้นเลเวลสี่นะฮะตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้นะฮะ ในยิมเนี่ยนะฮะ ต้องผ่าน ถึงเลเวลห้านะฮะถึงจะเข้าเข้าใช้งานยิมได้นะครับ อ่าตอนนี้เราเลเวลสี่ก็ไม่มีอะไรครับหมุนเสาจับม่อนไปเรื่อยๆครับเพื่อให้เลเวลมัน up นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ อ่าทดลองเล่นกันไปก่อนนะครับทดลองเล่นไปก่อนอันนี้หมุนเสาเห็นไหมคือระยะเห็นไหมครับ ในการหมุนเสาเนี่ยพอหมุนแล้วมันจะเป็นสีม่วงนะฮะแล้วมันจะกลายเป็นสีฟ้าอีกในห้านาทีนะครับในห้านาทีนะฮะต้องรอฮะรอให้เสามันเย็น นะฮะอันนี้ผมกดเมนูแล้วไปดูกระเป๋าครับว่ามีของอะไรบ้างนะฮะกดเมนูแล้วไปดูโปเกมอนนะฮะ แล้วผมจะ อันนี้คือ โปเกมอนที่เรามีนะฮะ นี่ แล้วลองไปดูที่ไข่ไหมไข่ อ่า นะฮะอันนี้คือการกดดูโปเกมอนนะครับไม่ต้องมาสนใจนะฮะ อันนี้พอเราคลิกไปที่ตัวโปเกมอนจะมีรายละเอียดส่วนพื้นหลังสีฟ้าที่เป็นข้างหลังโปเกมอนคือโปเกมอนที่เราจับภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ พื้นหลังจะเป็นสีฟ้านะครับแบบนี้ นะครับ ไอไอพื้นหลังสีฟ้าน่ะนะนะฮะเป็นเงาเงาน่ะนะฮะคือโปเกมอนที่ถูกจับในยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับ อ่ะประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้พื้นฐานเอาไว้แค่นี้นะฮะสั้นๆง่ายๆไปก่อนนะครับ แล้วครั้งหน้าเราจะมาคุยกันนะฮะถึงเรื่องรายละเอียดต่างๆนะฮะรับรองได้นะฮะทั้งคนเล่นเก่าคนเล่นใหม่นะฮะถ้าไม่รู้พื้นฐานก็ ก็ก็มาเรียนรู้จากตรงนี้ได้นะครับผม อ่าส่วนด้านล่างนะฮะที่กระพริบกระพริบอยู่นะฮะศาสตราจารย์เขามี quest ให้ทำนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ อ่าโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ
Wake up, wake up.